ครับในคลิปนี้ก็จะพูดถึงทฤษฎีบททวินามนะครับ ทฤษฎีบททวินาม ซึ่ง ใน เรื่องนี้ก็จะเกี่ยวกับ เรื่องของเลขยกกำลังเข้ามาด้วย แล้วก็การ แยกตัวประกอบการกระจาย ตัวที่อยู่ในวงเล็บก็คือ a บวก b ยกกำลัง n นะเริ่มจาก a บวก b ยกกำลัง0นะครับ จากที่ เราเคยเรียนมานะครับ จะเห็นว่านะครับ ตัวใดก็ตามที่ยกกำลังศูนย์จะเท่ากับ 1 ก็คือตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะกระจายยังไงมันก็คือยกกำลังศูนย์ ตามทฤษฎีบททางคณิตศาสตร์ ตัวใดที่ยกกำลังศูนย์ย่อมมีค่าเท่ากับ 1 นะครับ คราวนี้ a บวก b ยกกำลัง 1 ก็เท่ากับ a บวก b ก็คือเท่ากับตัวของมันเองนะฮะ ซึ่งมันก็หมายถึง a กำลัง 1 ด้วย แล้วก็ b กำลัง 1 ด้วย แต่ถ้า a บวก b ยกกำลัง2นะครับ ก็จะเป็น หน้ายกกำลัง2บวก2หน้าหลังบวกหลังยกกำลัง2ซึ่งเราเคยท่องแบบนี้มาตั้งแต่สมัยม.ต้น ซึ่งมันก็มาจากตัวนี้แหละทฤษฎีบททวินามนะครับ จะเห็นว่า ตัวหน้าก็คือ a เนี่ยจะเริ่มจาก 2นะครับ แล้วก็ถัดไปเป็น1เลขชี้กำลังเป็น 1ส่วนตัว b นะครับก็จะเริ่มจาก b ยกกำลัง0 b ยกกำลัง1แล้วก็ b ยกกำลัง2ก็จะสวนทางกันนะฮะ ตัวหน้าจะเริ่มจากมากไปน้อย ตัวหลังจะเริ่มจากน้อยไปมากหลักการจำง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่า เป็น a บวก b ยกกำลัง3นะครับ ดังนั้น a ก็คือ a ยกกำลัง3นะ a ตัวที่2ก็ยกกำลัง2 a ตัวที่3ก็ยกกำลัง1นะครับ ส่วนตัวหลังก็คือ b b ก็เริ่มจาก b ยกกำลัง0ก็กลายเป็น1คูณ a กำลัง3ก็เท่ากับ a กำลัง3เหมือนเดิม แล้วก็ b กำลัง1 b กำลัง2แล้วก็ b กำลัง3อันนี้ผิดนะ อันนี้ขอแก้ตัวนี้ผิดนะครับ อันนี้เป็น b กำลัง3นะครับ นะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยกกำลัง4ก็ทำเช่นกัน ยกกำลัง4ถอยลงมาเป็น3 2แล้วก็1นะครับสำหรับตัวที่อยู่หน้าหรือ ในภาพก็คือ a นะครับ ส่วน b ก็เริ่มจาก b กำลัง0 1 2 3 4แบบนี้นะครับ สำหรับ สัมประสิทธิ์ก็คือตัวที่อยู่หน้าตัวแปร อยู่หน้าตัวแปรทั้ง a และ b นะครับ ถ้าเรานำมาเขียน เริ่มจาก1นะครับ สัมประสิทธิ์เนี่ยเราอาจจะงงว่าเอ๊ะครูครับ เราจะ เริ่มสัมประสิทธิ์แบบไหนเขียนแบบไหนเขียนยังไงถ้าเกิดว่ากระจายทฤษฎีบททวินามตัวนี้ไปนะครับ ก็เริ่มจากเลข1นะครับ แล้วก็1 1เห็นว่า1ตัวนี้มาจากไหนมาจาก a กำลัง1 b กำลัง1นะครับ1 1ก็คือสัมประสิทธิ์หน้า a เป็น1ไม่ใช่นะขออภัยสัมประสิทธิ์หน้า a เป็น1สัมประสิทธิ์หน้า b เป็น1นะครับ ถัดลงมานะครับ สัมประสิทธิ์หน้า a ก็เป็น1ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี2แล้วก็มี1นะครับ อันนี้คือตรงกับ ยกกำลัง0นะครับยกกำลัง0 a บวก b ยกกำลัง0นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ตรงกับ a บวก b ยกกำลัง2นะครับดังนั้นถ้าเราเริ่มแบบนี้ได้แล้วบรรทัดต่อไปเราก็จะสบายเลยนะครับ1บวกกับ1บวกกับ2 1บวกกับ2เป็น3หน้าตัว สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรก็เป็น3นะครับจะเห็นว่าอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ ส่วนตัวที่อยู่ด้านหน้ากับด้านหลังก็จะเป็น1นะครับ1แล้วก็1สำหรับบรรทัดถัดไปนะครับเราก็บวกรวม ลงมานะครับก็จะเป็น1บวก3เป็น4ซึ่งตรงกับตัวนี้นะครับ1บวก3เป็น4 1บวก3เป็น4 3บวก3เป็น6ด้านข้างก็เป็น1ซึ่งตรงกับบรรทัดของ a บวก b ยกกำลัง a บวก b ยกกำลัง4นะฮะ เราสามารถเขียนแบบนี้ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเป็น a บวก b ยกกำลัง5นะครับ เป็นเราก็บวกลงมานะครับ1บวก4เป็น5 1บวก4เป็น5 6บวก4เป็น10 6บวก4เป็น10นะครับ นี่5นี่คือ10 5จะตรงกับบรรทัดนี้พอดีนะครับ ก็คือ บรรทัด a บวก b ยกกำลัง5นะครับด้านขอบก็เป็น1เหมือนเดิมนะครับ หลักการที่จะเขียนสามเหลี่ยมปาสคาล เราสามารถเขียนเลขยกกำลังไปเรื่อยๆนะครับเป็นยกกำลัง100 200ก็ได้แต่ว่ามันใช้กำลังในการเขียนที่ค่อนข้างยาวนะครับดังนั้น ตัวต้นแบบหรือว่าตัวเริ่มต้นเราก็เรียนรู้ไว้ก่อนถึง a บวก b ยกกำลัง6นะครับแล้วเราก็นำไปเขียน บน โจทย์ที่ครูกำหนดให้นะครับ คราวนี้เรามาลองทำดูนะครับว่าถ้าให้โจทย์มานะครับถ้าให้โจทย์มาว่าจงกระจาย ตัวหนังสือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ จงกระจาย a บวก b ยกกำลัง8อันดับแรกเราก็ใช้หลักการที่ครูเคยสอนไปว่า ถ้ายกกำลัง8นะ เราจะหาสัมประสิทธิ์หาดีกรียังไง ยกกำลัง8นะครับ เรามา หาเลขยกกำลังก่อนนะครับ เดี๋ยวสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรเราจะไปคำนวณอีกรอบหนึ่ง อย่างที่เคยบอกนะครับ ตัวหน้าต้องเริ่มจากมากนะครับเริ่มจากมากก็คือ a กำลัง8 a b b เริ่มจาก0นะ เราอาจจะลบออกทีหลังก็ได้ตอนนี้เขียนเพื่อให้ความเข้าใจก่อน บวก a ยกกำลัง7 b ยกกำลัง1บวก a ยกกำลัง6 b ยกกำลัง2บวก a ยกกำลัง5นะ a ยกกำลัง5จะเห็นว่า a จะลดลงเรื่อยๆ b จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจาก0ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ a จะลดลงไปจนถึงยกกำลัง0เหมือนกันนะฮะ b ยกกำลัง3บวก a ยกกำลัง4 b ยกกำลัง4บวก a ยกกำลัง3 b ยกกำลัง5นะฮะ ขออนุญาตย่อแป๊บหนึ่งนะครับ ย่อแป๊บหนึ่ง โอเค บวก a ยกกำลัง2 a จะถอยลงนะครับ b ยกกำลัง6บวก a ยกกำลัง1 b ยกกำลัง7นะ โอเค บวก a ยกกำลัง0 b ยกกำลัง8แค่นี้นะครับแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรตอนนี้เราจะหายังไง ก็คือตรงที่อยู่หน้า a อยู่ด้านหน้าทั้งหมดเนี่ย คือเลขอะไรนะครับคือเลขอะไรนะ เราจะคำนวณนะครับไปดูตารางเดิม ไปดูตารางเดิมนะครับตารางเดิมเนี่ย b ยกกำลัง 6 เป็นตัวสุดท้าย ส่วนสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรนะครับ ก็จะเป็น 1 6 15 ตัวนี้นะครับ 20 แล้วก็ตัวนี้ 15 แล้วก็ตัวนี้ 6 ตัวนี้ 1 นะ จะเห็นว่านะครับ อันนี้คือ a บวก b ยกกำลัง 6 เราถอดออกมาก่อน ถ้าเป็น a บวก b ยกกำลัง 7 ก็จะเป็น 1 บวก 6 เป็น 7 6 บวก 15 เป็น 21 15 บวก 20 เป็น 35 นะ 20 บวก 15 เป็น 35 15 บวก 6 เป็น 21 6 บวก 1 เป็น 7 นะฮะ แล้วก็ด้านหลังด้านข้างนะครับ ด้านข้างเป็น 1 ทั้งหมดเลยนะ ด้านข้างเป็น 1 ทั้งหมดเลยนะ 1 บวก 7 เป็น 8 จะได้เป็น a บวก b ยกกำลัง 8 ละทีนี้นะครับ แล้วด้านข้างเขาจะเป็น 1 หมดนะครับ 7 บวก 21 เป็น 28 21 บวก 35 เป็น 56 35 บวก 35 เป็น 70 21 บวก 35 เป็น 56 นะ 21 บวก 7 เป็น 8 ขออภัย 21 บวก 7 เป็น 28 นะฮะ 7 บวก 7 บวก 1 เป็น 8 แล้วก็ต่อท้ายด้วย 1 เรานำสัมประสิทธิ์เหล่านี้นะครับนำสัมประสิทธิ์เหล่านี้นะครับ ที่เราได้จากการบวกลบลงมาบวกลงมาเป็น a บวก b ยกกำลัง 8 ไปเปรียบเทียบนะครับ ไปเปรียบเทียบ เพื่อที่จะเอามาวางสัมประสิทธิ์นะหน้าตัวแปรของแต่ละจุดที่เราต้องการนะขั้นตอนนี้อาจจะเขียนยาวแล้วก็คำนวณค่อนข้างยาวนะครับ เดี๋ยวถ้ามีวิธีลัดจะนำมาฝากอีกรอบหนึ่งนะครับ เอามาเปรียบเทียบเลยนะครับ จะเห็นว่านะหน้าตัวแปรตัวแรกก็คือ 1 คือตัวนี้นะครับ เราเขียนไว้ก่อน ต่อไปคือ 8 28 56 70 56 28 อ้าว 28 1 8 28 56 70 56 นะฮะ 28 8 แล้วก็ 1 โอเคนะครับครบครับ เสร็จแล้วเรามาลบในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไม่ต้องการเขียนนะครับ ก็คือตัวนี้ 1 ลบออกเลยนะฮะ แล้วก็ b กำลัง 0 เท่ากับ 1 a กำลัง 0 เท่ากับ 1 1 ตัวนี้ก็ลบออกนะ ขยับเข้าไปให้มันชิดๆกันนิดนึงนะก็ได้ โอเคนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เราจะได้ตัวนี้เป็นคำตอบนะครับ ค่อนข้างที่จะให้เขียนยาวนะครับทำงานหนักนิดนึงสำหรับในหัวข้อการกระจาย ของทฤษฎีบททวินามนะครับ เดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดให้นะครับ ให้นักเรียนดูตัวอย่างถ้าไม่เข้าใจนะกลับไปดูซ้ำได้ในคลิปนี้นะครับ